สวัสดีจ้าวันนี้จะพาไปชิมร้านริมบึงสนุ่นจ้าหายไปนานวันนี้จะพามาชิมร้านที่เด็ดจริงๆแต่ทางเข้าร้านนั้นก็จะเป็นทางแบบเข้าไปในทุ่งนานิดนึงนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ
ห่างหายไปนาน แต่ค่ะ พิกัดทางเข้าร้านนะคะจะอยู่ที่
ทางเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะเส้นขาเข้าหน้าวัดตะคำเอจ้าทางนั้นก็จะขรุขระนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นทางทุ่งนาจ้าอย่าตกใจกันนะจ้าปักหมุดที่ดีแต่อย่ากังวลไปเลยค่ะเพราะว่ามีป้ายบอกตลอดทางขับไปเรื่อยๆเลยค่ะตามป้ายบอกเลยจ้าไปเรื่อยๆชมวิวชมทุ่งไปเรื่อยๆแต่มองไปมองมารู้สึกว่าฟินกับบรรยากาศท้องทุ่งนามากๆเลยนะคะเข้าใจที่มาหาที่ตั้งร้านพิกัดกลางทุ่งนาแบบนี้มากๆเลยขับไปเรื่อยๆตาม
เส้น ดี จ้า ขับ ค่ะ จ้ะ
จี พี เอส ไปให้ดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็จะถึงร้านแล้วและเราก็ถึงร้านแล้วนะคะซึ่งร้านจะเป็นร้านที่ตรงข้ามกับบึงนะเขาเลยตั้งชื่อร้านว่าริมบึงหรือคนแถวนั้นเรียกว่าร้านริมบึงสนุ่นนั่นเองหาที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะก็เดินมาเลือกโต๊ะได้เลยค่ะบรรยากาศดีมากติดทุ่งนาสุดๆแน่นอนจ้าพวกเราก็ต้องนั่งริมบึงแน่นอนค่ะแต่ว่ามีให้เลือกแค่สองซุ้มค่ะเพราะมีลูกค้าเจ้าอื่นอยู่นะจ๊ะบรรยากาศคือน่ากินของแซ่บมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะซึ่งทางร้านก็กำลังต่อเติมอยู่เรื่อยๆเลยนะหลังจากเลือกที่นั่งที่ได้บรรยากาศแล้วนะคะเราก็มาดูเมนูของร้านกันเลยจ้าส่วนเมนูอาหารของทางร้านนะคะก็จะมีราคาแจ้งไว้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะและมีอาหารให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวราดอาหารซีฟู้ดเมนูส้มตำเมนูยำและเมนูหลากหลายอีกเพียบเลยค่ะและที่เด็ดกว่านั้นนะคะก็เมนูนี้เลยค่ะกุ้งเผานะคะซึ่งทางร้านนะคะจัดเป็นๆให้เลยค่ะมีหลายราคาหลายไซส์ให้เลือกเลยจ้าหลังจากสั่งอาหารไปแล้วนะคะก็รอนิดนึงนะคะเพราะว่าคิวเยอะนิดนึงค่ะเราก็จะมาชมบรรยากาศรอบร้านกันนะซึ่งบรรยากาศรอบร้านนะคะจะดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะและสามารถมองเห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์สายแปดหนึ่งด้วยนะบรรยากาศรอบๆจะเป็นสีเขียวท้องทุ่งนาทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆวิวดีมากส่วนวันปิดเปิดนะคะทางร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
แล้ว คะ จ้า และ คะ ส่วน อาหาร ค่ะ คะ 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 มาก
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มจ้าต่อไปนะคะเราก็ต้องมาดื่มน้ำมหัศจรรย์ของพวกเรากันก่อนนะคะคนละแก้วไปเลยจ้ากินเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนนะคะอ้าวชนความองความอ้วนไม่กลัวมันแล้วและแล้วสี่เมนูแรกของเราก็มาแล้วจ้าซึ่งรออาหารไม่นานเลยค่ะแม่ครัวทำไวจานแรกที่เราสั่งก็จะเป็นยำรวมมิตรนะคะต่อด้วยผัดเผ็ดกบตามด้วยข้าวผัดทะเลแล้วก็ปีกไก่ทอดจ้าขาดไม่ได้สิ่งที่ว้าวที่สุดก็คืออาหารทะเลนะคะเพราะว่าชิ้นใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกหรือกุ้งจ้าแต่สิ่งที่มาเราจะต้องสั่งก็คือปีกไก่ทอดนั่นเองจ้าเด็ดมากจริงๆส่วนตัววันวลางนะคะก็ว้าวปลาหมึกมากเลยค่ะเป็นคนที่ชอบทานปลาหมึกมากเลยค่ะ
จ้า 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 มาก จ้า สิ่งจ้ะ จ้า จริงค่ะ อืม
สดมากช่วงนี้นะคะเป็นอากาศหน้าหนาวเลยนะคะลมจะดีมากๆเลยเหมาะแก่การกินอาหารแซ่บๆค่ะจะได้ไม่ร้อนไงและที่ตามมาติดๆนะคะก็เป็นเมนูนี้เลยกุ้งแช่น้ำปลาและตำปูปลาร้าขาดไม่ได้อาหารที่สั่งมาทั้งหมดนะคะมาใกล้ครบแล้วจ้าเราจะมาลุยกันแบบเต็มตัวเลยค่ะและเมนูที่เราแนะนำเลยนะคะก็เมนูนี้เลยกุ้งแช่น้ำปลาซึ่งทางร้านนะคะจะจัดมาเป็นแบบคคำๆเลยนะคะ
เลยค่ะ ค่ะ อ่า
น้ำจิ้มเขาเด็ดมาก เครื่องเคียงครบ อร่อยเข้ากันสุดๆ เป็นหนึ่งเมนูที่วันวลังแนะนำจ้า กินไม่หยุดเลยค่ะ อร่อยจริงๆ กินเพลินไปหน่อยเกือบหมดถาดแล้วค่ะ เราต้องปล่อยให้คนอื่นชิมบ้าง ซึ่งน้องเลของเรานะคะ
บ้าง
ก็อยากจะชิมบ้างนะคะ ใช้มือไปเลย จุกๆไปเลย กุ้งที่นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จนกินคำเดียวแทบจะไม่หมดเลยค่ะ
มาก
และเมนูสุดท้ายที่พวกเราสั่งก็ต้องเป็น
ค่ะ
signature เลยตำเหลาทะเลคือเด็ดจริง ซึ่งกุ้งหอยตัวใหญ่มาก
ซึ่ง
ย้ำว่าตัวใหญ่มากเลยนะคะ ดูจากหน้าของน้องอารยาด้วย ซึ่งทางร้านจัดเต็มให้แบบนี้ทุกท่านนะคะ
ด้วย
ย้ำว่าทุกท่านจะได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมปลาหมึกกันก่อนอาหารที่นี่นะคะ
ซึ่งรสชาติ
ก็จะเป็นรสชาติแบบจัดจ้านเลยค่ะ แบบป่าก็คือป่า ส้มตำก็คือแบบแซ่บนัวมากนะคะ โดยเฉพาะปลาร้าที่นี่จ้าและอีกอย่างหนึ่งนะคะ
และ
ที่ว้าวในวันนี้คือหอยแครงตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่คิดว่าหอยจะตัวใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งขายไปได้ไงราคานี้ เวอร์มาก ตัวเบ้อเร่อเลยตำเหลาทะเลของเรานะคะ
เลย
เราก็จะสั่งแบบรสจัดๆหน่อยเพราะพวกเราสองคนกินเผ็ดมากแม่ค่ะก็จัดให้แบบฉ่ำมาก แม่ครัวฝีมือดีอะเธอ ต้องไปจัดกันแล้วนะ กินกันได้สักพักหนึ่งก็จุกกันมาก เชื่อไหมว่าไปสองคนสั่งแปดอย่างโอ้ยฉันแทบจะกินกันไม่หมด แต่ก็เอาเหอะพวกเราก็ไม่เคยหวั่นนะ
แต่ ไม่ว่า
อาหารจะเยอะแค่ไหนจะแซ่บแค่ไหนเรามีนี่เลยน้ำสวรรค์หลังจากกินอิ่มแล้วก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะสั่งไปฝากคนที่บ้านจ้ารสชาติเด็ดต้องได้กินทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
แต่
เดี๋ยวปักพิกัดให้ใต้โพสต์นะจ้าสวัสดีจ้า